คลิปนี้จะเอาใจคนที่ชอบเดินตลาดนะคะ บอกว่าขอคลิปยาวๆเดินตลาดก็จัดไปค่ะ อันนี้เป็นตลาด ในซอย Six Duty Chowk Main Market นะคะ ก็อยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟเดลีนั่นเอง ซึ่งณปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าจะปลดล็อกดาวน์แล้วแต่ว่า ดูในคลิปได้เลยนะคะ คนไม่มีเลย ลูกค้าแทบจะไม่มีเลย มีแต่ร้านค้าเปิด รอคอยลูกค้าอย่างเหงาหงอย ซึ่งโดยปกติแล้วซอยนี้ คนจะเดินเยอะมาก พ่อบ้านบอกว่าเหมือนข้าวสาร ก็ดูสภาพตอนนี้แทบจะไม่มีคนเดินเลย มีแต่ร้านเต็มไปหมด บางร้านก็ปิด โรงแรมก็ปิด เพิ่งจะเปิด ก็น่าสงสารคนขายของนะคะ จะเดินกันไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อ เอาใจคน FC คนที่อยากดู ไปเรื่อยๆ ว่าเขามีอะไรขายกันบ้าง
ลูกค้าये नहीं है।
อะไรนะ
ลูกค้าनहीं है।
तो लुखा अभी लॉकडाउन में कहाँ मिलेगा साहब?
लॉकडाउन खत्म हो गया।
เสียงบรรยายก็จะขาดขาดหายหายบ้างนะคะ
लुखा के पास टांग नहीं है।
हाँ तो टांग का बात।
तो आगे आगे आपको लुखा मिलेगा।
ถ้าดูไปเรื่อยๆแล้วมีข้อสงสัย ตรงจุดไหนนะคะว่าอันนี้ดูไม่ออกว่าเขาขายอะไร ก็สอบถามมาได้นะคะหมิงตอบทุกคน ตลาดนี้ก็เป็นที่ที่คนชอบมาช้อปปิ้งเยอะเหมือนกัน สังเกตจากสินค้าที่เขาขายนะคะ จะมีเสื้อผ้า มีพวกของใช้อะไร มีหมดนะคะ เครื่องหนังกระเป๋ารองเท้าแฟชั่น มีตั้งแต่ของแบบ
रेस्टोरेंट भी था, सब बंद हो गया बहुत।
ราคาถูก ไปจนถึงของราคาแพง มีทุกระดับนะคะ
ये चिंग चिंग खाओसान रोड है, समझ गए ना? टूरिस्ट पर ले ना, टूरिस्ट आ जाए ले। इंडियन आदमी ये नीचे कर लो, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा थोड़ा सा चलो वहाँ मॉस्क के लेफ्ट में आगे तो चलो, आप थोड़ा सा लेफ्ट हो जाइए, आप राइट हैंड लीजिए। नौरंग होटल जैसा चलते हैं, देखते हैं।
นู่นนะ
हैं?
นู่นนะนอรัง
नहीं नहीं ये नहीं भाई, हमको मालूम है।
तो बहुत परेशान है ये।
नहीं เลย आगे वो पलटू चाय दुकान है, पता नहीं है कि मतलब अभी वो अगर होगा तो वहाँ पर बैठेंगे। और वही
ร้อนมาก
इसको जेब में बैग में रख लो।
เดินมาจน สุดซอยแล้วนะคะ จะไปก็ไปต่อได้อีก แต่ว่าเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวพ่อบ้านจะแวะหาเพื่อนเก่าสักนิดนึงนะคะ ก็เลยจะเดินเข้าซอยไป ทางขวานะคะ แล้วคอยติดตามชมนะคะ ว่าพรุ่งนี้แม่หญิงจะพาไปที่ไหนต่อ